ดูฟ้าหลังฝนครับ ฟ้าหลังฝนครับ อย่างร้อน เดี๋ยวพามาอัปเดตครับ อัปเดตลูกน้องหมูแดงที่คลอดเมื่อวานได้สามตัว ไงบ้างครับหมูแดง กินข้าวแล้วใช่ไหม แล้วเมื่อคืนก็ติดไฟไล่ยุงให้อยู่ครับ ยุงเยอะครับ ช่วงหน้าฝน นี่ครับ เริ่มบวมแล้วครับ ตัวเริ่มใหญ่แล้ว ก็สัญชาตญาณหมูป่าครับ ก็แม่เขาก็น่าอาจจะดุหน่อย ครับ ให้กินยาแก้อักเสบไปแล้วครับ สำหรับตัวน้องหมูแดง พามาอัปเดตครับ นี่ครับ สมบูรณ์ดีครับ แข็งแรง ก็เป็นห่วงเรื่องยุงอย่างเดียวครับ ตอนคืน เพราะไม่มี ไม่ได้กางมุ้งให้ ไม่ได้มุงผ้าเขียวให้ครับ นอนทับลูกแล้วลูก อืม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 เอานมให้ลูกกินยังอ่ะ อืม ครับ สามตัวครับ หมูป่า นี่ท้องแรกของน้องหมูแดงครับเนี่ย น้องหมูแดงก็เพิ่งได้อายุหกเดือน ตอนท้องก็หกเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่เดือนก็สิบเดือนละ สิบเดือน สิบเอ็ดเดือนนี้แล้วครับ อายุน้องหมูแดง ตอนเขาท้องก็ท้องตอนหกเดือน เจ็ดเดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้ ก็เลยเป็นท้องแรกท้องสาวครับ ก็ได้สามตัว แล้วสุขภาพยังแข็งแรงดีก็โอเคแล้วครับ ดูครับ ก็ดูแข็งแรงนะครับ ก็นี่ครับ หมูป่าก็จะตอนเล็กๆก็จะลายอย่างเงี้ยครับ ก็โตมาเดี๋ยวลายเขาก็หายไปครับ ขอดูหน้าคุณแม่หน่อย ขอดูหน่อยครับ เดี๋ยวลูกเขากินนมนี่เดี๋ยวก็ผอมนะครับเนี่ย เห็นอ้วนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกเขากินนมไป ลูกเขาโตไปทุกวันทุกวันกินนมไปเขาก็ผอม นี่ครับ ทายาทเจ้าทองครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เจ้าสามตัว เจ้าสามตัวนี้ยังไม่รู้เพศเลยครับ ยังไม่ได้ดู ยังไม่อยากจับมัน ยังไม่รู้เพศเลย ดื้อครับ แข็งแรงแล้วครับ ปีนแม่แล้ว ฝากติดตามผลงาน ช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำด้วยนะครับ